กลับมาพร้อมความดุดันที่ผสมผสานความหรูหราและพละกำลังในแบบฉบับของรถครุยเซอร์สไตล์อเมริกันแท้ๆที่หลายคนหลงใหลการออกแบบยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล Vulcan ที่เน้นเส้นสายโค้งมนแข็งแรงและดูทรงพลังในทุกมุมมองแต่ในปีนี้คาวาซากิได้ยกระดับรายละเอียดหลายส่วนให้ร่วมสมัยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเลดทรงกลมดีไซน์ใหม่ระบบไฟทั้งคันที่เป็นเลดเต็มรูปแบบและสีตัวถังใหม่ที่ดูหรูหราและโดดเด่นบนท้องถนน Vulcan 200 จึงไม่ใช่เพียงมอเตอร์ไซค์แต่มันคือ สัญลักษณ์แห่งอิสรภาพสำหรับผู้ที่รักการเดินทางและหลงใหลในพลังแห่งเครื่องยนต์ ดีไซน์และสไตล์ความงามเหนือกาลเวลา Kawasaki Vulcan 200 ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความทันสมัย ตัวถังขนาดใหญ่พร้อมเส้นสายที่ไหลลื่นจากถังน้ำมันสู่ท้ายรถให้ความรู้สึกสมดุลและแข็งแรง เบาะนั่งหนังแท้ดีไซน์ต่ำช่วยให้ผู้ขับขี่นั่งได้อย่างมั่นคงและสบายในการเดินทางไกล ขณะที่ระบบแฮนด์บาร์และตำแหน่งพักเท้าได้รับการปรับองศาใหม่เพื่อให้เข้ากับสรีระมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการใช้วัสดุพรีเมียมในทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นโลโก้โครเมียมที่ฉายแสงแวววาว หรือท่อไอเสียคู่ทรงโค้งที่ให้เสียงทุ้มลึกนุ่มนวล ทุกองค์ประกอบล้วนสะท้อนถึงความพิถีพิถันของคาวาซากิในการสร้างรถครุยเซอร์ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ขุมพลังเครื่องยนต์แรงบิดที่เหนือกว่า หัวใจของ Vulcan 200 อยู่ที่เครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าสิบสาม ซีซี V-Twin ที่ให้แรงบิดมหาศาลตั้งแต่รอบต่ำ การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างต่อเนื่องและนุ่มนวล พร้อมเสียงคำรามที่ทรงพลังเครื่องยนต์ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้นและลดการสั่นสะเทือนเพื่อความสบายในการขับขี่ระยะไกล ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เสถียรแม้ในสภาพอากาศร้อนของประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงอัจฉริยะที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุดและช่วยประหยัดน้ำมันในระดับที่น่าทึ่ง นี่คือรถที่รวมเอาความแรงและความนุ่มนวลเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เทคโนโลยีและความปลอดภัยสมัยใหม่ในทุกมิติ คาวาซากิไม่ได้มองข้ามเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ Vulcan 200 มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส แบบคู่หน้าหลังช่วยควบคุมแรงเบรกได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพถนนลื่น ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและหลังแบบโช้คคู่ปรับระดับได้ ให้ความนุ่มนวลและสมดุลแม้ขับผ่านถนนขรุขระ อีกทั้งยังมีหน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบผสมอนาล็อกที่ให้ข้อมูลครบถ้วน ทั้งความเร็วระดับน้ำมันและโหมดการขับขี่พร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอป Rideology ทำให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลการเดินทางและสถานะรถได้แบบเรียลไทม์ สรุปความภูมิใจแห่งเส้นทางสายเหล็ก คือการกลับมาของตำนานที่เต็มไปด้วยพลัง ความสง่างามและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำมันไม่ได้เป็นเพียงมอเตอร์ไซค์สำหรับการเดินทาง แต่คือเพื่อนคู่ใจสำหรับผู้ที่หลงใหลในอิสรภาพและต้องการสัมผัสความดิบเท่ในทุกเส้นทาง เสียงเครื่องยนต์ V-Twin ที่กระหึ่มดังหัวใจนักเดินทางยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและอารมณ์ที่ไม่มีวันจางหาย หากคุณคือคนที่ชอบขี่รถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีพลังเหลือล้นและต้องการสัมผัสความรู้สึกของการครอบครองเส้นทาง อย่างแท้จริง Vulcan 200 คือคำตอบสุดท้ายของคุณบนท้องถนนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้อย่างแน่นอน